ทายาทนักธุรกิจชาวออสเตรเลีย แอนชิลี สก๊อต แคมมิส ตัวเต็งชิงมง สองร้อยสามสิบแปด กะรัต มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำความรู้จักกับแอนชิลี สก๊อต เคมมิส นางแบบตัวเต็งชิงตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาวสวยลูกครึ่งไทยออสเตรเลียที่ปัจจุบันเธอนั้นประกอบอาชีพเป็นนางแบบ ที่มีส่วนเว้าโค้งขนาดกลาง เธอจึงนำสิ่งนี้มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีรูปร่างเดียวกันกับเธอ ไม่ว่าจะเป็นสาวไซส์ไหนก็สามารถเป็นนางงามได้ โดยคุณพ่อเป็นชาวออสเตรเลีย ส่วนคุณแม่เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งชื่อของเธอนี้แอนมาจากภาษาอังกฤษที่แปลว่าสง่างาม ส่วนชิลีมาจากคำว่า อัญชลีในภาษาไทยที่แปลว่าไวแอนเติบโตที่กรุงเทพมหานคร เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาตินิส ซึ่งในวันนั้นเธอก็สนใจด้านกีฬาเป็นพิเศษ และได้เข้าร่วมทีมกีฬาต่างๆ อย่างโดดเด่น และเธอก็ได้เป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอล เป็นเวลา สอง ปี กัปตันทีมบาสเกตบอล หนึ่ง ปี และยังได้เป็นกัปตันซอฟต์บอลอีก หนึ่ง ปี แต่พออายุ สิบเจ็ด ปีจึงได้ย้ายไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย โดยจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ด้านสังคมวิทยาจากเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ย้อนกลับไปในสมัยเด็กแอนเป็นคนไม่เคยคิดว่าจะได้เข้าวงการบันเทิง แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนโดดเด่นจึงได้รับการชักชวนไปเป็นนางแบบ จึงได้ยึดอาชีพนี้เป็นแบบมาโดยตลอด Miss Universe Thailand เป็นเวทีประกวดแรกของแอน โดยเธอตัดสินใจว่าจะมาร่วมแข่งในครั้งนี้ เพราะว่าคุณแม่มองนะว่าเรื่องปกติที่ผู้เป็นแม่อยากให้ลูกสาวมาประกวดนางงาม เพราะว่านางงามเป็นสิ่งที่คนไทยภูมิใจ บวกกับอยากพิสูจน์ด้วยว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นสาวไซส์ไหนก็สามารถเป็นนางงามได้ เมื่อถูกถามถึงสิ่งที่อยากขับเคลื่อนสังคมแอนก็บอกว่า เธออยากเป็นผู้ผลักดันสังคมเรื่อง Real Size Beauty หรือไม่จำเป็นต้องผอมก็สามารถสวยในแบบของคุณได้